สวัสดีค่ะจีนะคะ และเพจเทคนิคขายดี by The Princess of Sales นะคะ วันนี้นะจีจะมาให้เทคนิค 2 ข้อที่สำคัญมากนะคะว่ารู้ 2 ข้อนี้ขายของดีแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะเป็นเทคนิคของนักการตลาดระดับโลกนะ ให้คุณเข้าใจความต้องการพื้นฐานของลูกค้านะคะนะคุณต้องรู้ก่อนอื่นเลยว่าอย่างแรกนะ เหตุผลที่คนจะซื้อของนะคะก็คือ 1. คนซื้อของเพื่อความสุขค่ะ ใช่ปะเวลาเอาคุณลองดูง่ายๆ เวลาคุณซื้อของอะค่ะ คุณซื้อของเพื่ออะไร คุณซื้อของเพื่อความสุขค่ะว่าคุณซื้อสิ่งนี้ คุณซื้ออายแชโดว์สีนี้แล้วคุณจะได้ดราม่าตาเป็นแบบนี้มันจะทำให้คุณสวยขึ้น 2. คุณซื้อ iPhone รุ่น ไข่มุกที่เป็น 3 เม็ดเพราะว่ามันมีกล้องที่สวยมาก แล้วจะทำให้คุณดู luxury ขึ้น คุณดูเก๋ดู cool คุณดูเป็นคนรวยทำให้คุณมีความสุข ถูกไหมคะ หรือ 3 คุณซื้อ อาหารเสริมลดน้ำหนัก อันนี้เพื่อที่ว่าคุณต้องเข้าใจลูกค้าไงว่าเขาซื้อเพื่ออะไร แล้วพอคุณรู้ใช่ไหมคะ คุณสามารถไปขยี้แล้วเอาจุดนั้นเป็นจุดขายได้ไงนึกออกปะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าซื้อของเพราะอะไร แน่นอนเขาซื้อเพื่อความสุข เพราะฉะนั้นเราเป็นนักขายเราจะต้องคิดว่าลูกค้าได้สิ่งนี้แล้วจะทำให้เขามีความสุขได้อย่างไร นั่นแหละคือ indication คือจุดขายที่คุณจะขายสินค้าของคุณได้นะคะอย่างของจีอย่างเงี้ยอ่ะจะยกตัวอย่างจีขายคอร์สถูกไหมคะ คอร์สสอนเซลล์คอร์สสอนคนเป็น detail ยาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องรู้ไงว่าคนมาเป็น detail ยาเขาจะได้อะไร 1เขาจะได้เงินเยอะ 2มันเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะ 2มีโอกาสดีๆ ที่จะได้ทำงานร่วมกับหมอพยาบาลคนมีความรู้ได้พัฒนาความสามารถตัวเอง 3มันทำให้เขาดูโก้นะ คนเป็น detail ยาเนี่ยเฮ้ยมีความรู้นะ แต่ถามว่าหน้าตาต้องสวยไหมไม่จำเป็นนะคะ ไม่สวยหรอกก็ทำงาน detail ยาได้นะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจบเภสัชด้วยเห็นไหมคะ ถ้าเรารู้ข้อนี้เราเอาจิตวิทยาตัวนี้เล่นกับคนได้คือของจีนะข้อเดียวเลยเป็น detail ยาได้เงินเยอะ เป็น detail เครื่องมือแพทย์ได้เงินเยอะแค่นี้จบนะคะนะคือข้อแรกคือคนซื้อเพื่อความสุขเขามาซื้อคอร์สจีเพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น เพื่อเขามีความสุขเยอะขึ้น เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ข้อที่ 2 จิตวิทยาข้อที่ 2สำคัญมากนะคะสำคัญกว่าข้อ 1 อีกจีจะบอกเลยก็คือ คนซื้อเพื่อหนีความเจ็บปวด หมายความว่าไงพี่จีงงไม่เข้าใจหนีความเจ็บปวดคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าที่ดินสมมุติที่ดินตรงเนี้ยที่ดินตรงเนี้ยแปลงตรงเนี้ยนะคะ ต้องซื้อ แบบว่าสมมุติว่าเจ้าของอ่ะเขาตอนนี้ขายอยู่4 ล้าน แต่ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าเขาจะขึ้นเป็นราคา8 ล้านละ เนี่ย ถ้าแล้วเราอะสมมติเราเป็นนักลงทุนอะเฮ้ยที่ตรงเนี้ยถ้ามันไปรวมกับแปลงนั้นนะเซ็นทรัลมันจะมาซื้อนะสมมุตินะคะ ถ้าเราไม่รีบซื้ออะแล้วคนมาอื่นมาซื้อไปก่อนเอาละเจ็บปวดละ เห็นไหมคะว่าเราเล่นกับความเจ็บปวดของเขาอะว่าถ้าเขาไม่ซื้อ1ราคาอาจจะขึ้นเป็น8ล้านสมมุตินะ งานละ8ล้าน100ตารางวา8ล้านสมมุติเนี้ยถ้าเขาไม่รีบซื้อตอนเนี้ยคนอื่นมาเอาไปเนี่ยเจ็บปวด เป็นต้นนะคะหรือสมมุติรถ Mercedes-Benz สมมุติว่า ลูกค้าจะซื้อรถเบนซ์สมมุตินะคะแล้วเขาอยากได้รุ่นที่เป็นน้ำมันซึ่งปีหน้าไม่มีผลิตละ เบนซ์ประกาศแล้วว่าจะไม่ผลิตแล้วจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้นหรือเป็น plug-in hybrid แบบเสียบปลั๊กเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันล้วนไม่มีแล้วเพราะว่าเขาทำในเรื่องรักสิ่งแวดล้อมแต่มันจะมีลูกค้าบางกลุ่มค่ะเช่นอย่างจีอย่างเงี้ยจีต้องการขับรถเบนซ์ที่ไม่ใช้ไฟฟ้าต้องการเป็นระบบน้ำมันเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ากลไกไม่ซับซ้อนแล้วเวลาเสียมันซ่อมได้ง่ายหรือมันโอกาสเสียก็น้อยเพราะว่า mechanic มันน้อยถูกไหมคะนั่นคือเหตุผลพอจีรู้ว่าเฮ้ยปีหน้าจะเลิกผลิตแล้วเว้ยกูต้องรีบซื้อเห็นไหมคะซื้อเพราะหนีความเจ็บปวดถามว่ามีตังค์ไหมเฮ้ยตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่สงสัยต้องซื้อแล้วว่ะต้องดาวเลยต้องจองเลยเพราะว่าจองวันนี้ได้ของกุมภาเนี่ยเป็นต้นแล้วจีถามคุณนิดหนึ่งว่า ข้อ1กับข้อ2อะ ถ้าคุณเป็นลูกค้า แบบไหนที่มันขยี้เขาได้มากกว่ากัน ข้อ2ถูกไหมคะคนซื้อเพราะหนีความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจกฎข้อนี้นะแล้วคุณเอาสิ่งนี้ไปเล่นกับลูกค้าได้นะ คุณจะขายอะไรก็ขายได้ถึงแม้ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเช่นตัวอย่างคนส่วนใหญ่ที่เขานักการตลาดที่เขาจะเล่นกันก็คือเล่นเรื่องโปรโมชั่นเล่นเรื่องราคาว่า ทำ flash sale ลด 5-7 ธันวาคมเท่านั้น ถ้าเกินนี้ราคาก็จะแพงขึ้นอย่างนี้ถูกไหมคะก็จะเร่งให้คนซื้อเพื่อหนีความเจ็บปวดเพราะคนไม่ต้องการซื้อที่จะแพงขึ้นแบบนี้เป็นต้นแต่ก่อนที่คุณสมมติว่าคุณเพิ่งทำการตลาดขายของมาใหม่ แล้วอยู่ดีๆคุณจะบอกว่าคุณจะขึ้นหรือคุณจะลดราคาถามว่าคนสนใจซื้อไหมอ่ะ คนไม่สนใจซื้อถูกไหมคะเพราะอะไรเขายังไม่รู้เลยว่าของคุณดียังไงหรือสมมุติว่าถ้าคุณ ขายของที่เหมือนกับคนอื่นอ่ะแล้วอยู่ดีๆคุณไม่บอกเขาได้ว่าของคุณแตกต่างยังไงแล้วคุณมาขึ้นราคาหรือคุณมาลดราคาคนก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะเขายังไม่รู้ว่าของคุณดียังไงถูกไหมคะนะหวังว่า อันนี้นะเป็นเทคนิคแบบสำคัญมากเลยนะที่ปกติไม่ค่อยมีใครมาบอกคุณคุณสังเกตป่ะว่าจะไม่ค่อยมีใครมาบอกอะไรคุณแบบนี้ซึ่งมันเป็นแบบจิตวิทยามนุษย์แบบสูงมากเลยนะแล้วถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้นะคะคุณขายอะไรก็ขายได้นะคะนะสำหรับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนเกี่ยวกับการขายเพิ่มหรือทำการตลาดเพิ่มนะคะสามารถทักเข้าไปในเพจได้นะหรืออยากจะได้ความรู้ฟรีๆนะคะในเพจนะคะก็สามารถไปกดไลค์ได้นะคะที่เพจเทคนิคขายดี by The Princess of sales นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ